ตัวละครตัวนี้เป็นผู้ลำดับที่ 7 ที่ปรากฏขึ้นมาในซีรีส์ของ Date A Live ผู้มีความสามารถในการปลอมแปลงและเปลี่ยนแปลงทุกสิ่ง ทั้งสามารถเปลี่ยนบุคคลให้กลายเป็นตุ๊กตา หรือสามารถปลอมแปลงร่างกายของตนเองก็สามารถทำได้ เด็กสาวตัวเล็กน่ารัก ผู้มองโลกในแง่ร้าย และไม่มีความมั่นใจในตัวเองเลย และเธอเป็นตัวละครสาวที่มีพื้นหลังที่น่าหดหู่มากที่สุดคนหนึ่งในซีรีส์ที่ทำให้เธอเติบโตมาในรูปแบบที่มีความบิดเบี้ยว ตัวละครตัวนั้นก็คือ ผู้ที่มีสมญานามว่าวิช ผู้ถือครองพลังทูตสวรรค์ฮานิเอล แม่มดแห่งการปลอมแปลง เคียวโนะ นัตสึมิ
まさか、ここからはくじ引きよ。っていうか何なのこの条件。他のみんなならともかく私に照れさせって。後で文句言うんじゃないわよ。
สวัสดีครับผมสวัสดีคนด้วยครับสุ BasSenpai นะครับกับซีรีส์ของ Date A Live พิชิตรัก พิทักษ์โลกนั่นเองนะครับในวันนี้นะครับก็เป็นคลิปข้อมูลตัวละครอีกแล้ว ซึ่งตัวละครที่เราจะมาคุยกันในวันนี้เนี่ยก็คือตัวละครนัตสึมิเนาะซึ่งเป็นตัวละครโลริอีกหนึ่งตัวเลยนะครับประจำซีรีส์ที่นอกเหนือจากน้องโยชิโนะเนี่ยก็จะมีตัวละครตัวนี้นี่แหละ ซึ่งตัวละครตัวนี้นะครับเมื่อปรากฏขึ้นมาในซีรีส์เนี่ยก็มีความป่วนพอสมควรเลย ที่ไล่แสดงความสามารถไปทั่วเลยทีเดียวทั้งในการปลอมแปลงเป็นคนนั้นปลอมแปลงคนนี้ทำให้คนนั้นคนนี้หายไปบ้าง แต่ก็หารู้ไหมนะครับว่าในการเติบโตของเธอเนี่ยมันช่างเป็นอะไรที่ยากลำบาก และเป็นอะไรที่น่าหดหู่ใจมากๆ ดังนั้นเพื่อที่เราจะรู้จักตัวละครนี้มากขึ้นนะครับว่าทำไมเธอถึงเติบโตมาเป็นแบบนี้ทำไมมีนิสัยแบบนี้ทำไมถึงมีพลังพูดได้เนี่ยเดี๋ยวเรามาเข้าสู่เนื้อหาของนัตสึมิกันเลยเนาะ เบื้องหลังของนัตสึมิ นัตสึมิเติบโตมาในฐานะของลูกนอกสมรสในครอบครัว ที่เธอถูกทารุณกรรมโดยคนที่เป็นแม่ แม่ของเธอนั้นนะครับเลี้ยงเธอไว้หรือว่าใช้เธอเนี่ยก็เพื่อที่จะได้เงินนะครับมาจากคนเป็นพ่อ แล้วก็ใช้จ่ายเงินในการส่งเสียนัตสึมินั่นแหละอย่างสุรุ่ยสุร่าย คนเป็นแม่เนี่ยปฏิเสธที่จะให้อาหารนัตสึมิ และมักจะดูถูกเธอว่าน่าเกลียด แม้ว่าในตอนแรกนัตสึมินั้นจะพยายามเป็นเด็กดี และช่วยเหลืองานบ้านต่างๆ แต่นั่นกลับทำให้แม่ของเธอนะครับเกลียดเธอมากยิ่งขึ้น ดังนั้นนัตสึมิจึงหยุดความพยายามในที่สุด และด้วยความที่คนเป็นแม่เนี่ยไม่ให้อาหารไม่ให้อะไรเลยโภชนาการแหล่งเดียวของนัตสึมิก็คืออาหารกลางวันที่โรงเรียน ซึ่งมันก็เลยเป็นเหตุผลเดียวนะครับที่ทำให้เธอต้องไปโรงเรียน ก็เพื่อที่จะไปหาข้าวกินที่โรงเรียนแทนนั่นเอง แต่แล้วนัตสึมิเนี่ยก็เริ่มเกลียดโรงเรียน เพราะนักเรียนคนอื่นๆมักจะเมินเฉยเธอ และรังแกเธอเพราะว่าเธอเนี่ยมีหน้าตาแล้วก็ร่างกายที่สกปรก จากที่โรงเรียนจะกลายเป็นที่พักพิงเพียงหนึ่งเดียว แต่แล้วโรงเรียนนั้นกลับเป็นสถานที่ที่มีความทรงจำแย่ๆของนัตสึมิไปเลยทีเดียวจนในช่วงวันหยุดยาวของโรงเรียน อาหารกลายเป็นเรื่องความเป็นความตายของนัตสึมิ เธอพยายามดิ้นรนหาอาหารอย่างเต็มที่ และเธอก็ได้ไปสัมผัสอาหารในห่อนะครับที่แม่ของเธอเก็บไว้ แต่คนเป็นแม่ก็ไม่ได้ใจดีหรือว่าให้อาหารนัตสึมิแต่อย่างใด เมื่อคนเป็นแม่รู้เรื่องเข้า คนเป็นแม่พยายามฆ่านัตสึมิเลยทีเดียวครับจากการที่เธอเนี่ยสัมผัสอาหารที่แม่เนี่ยเก็บไว้ ในช่วงเวลานั้นทำให้อาหารที่มั่นคงของนัตสึมิก็คือ น้ำตาลและซีอิ๊วเจือจางด้วยน้ำประปา แล้วถ้าหากวันไหนที่ตู้เย็นมีเนยแล้วก็มาการีน วันนั้นจะถือได้ว่าเป็นวันที่โชคดีวันหนึ่งจากการที่อาหารของนัตสึมิเนี่ยมันมีเพียงเท่านี้ทำให้การเจริญเติบโตของเธอนะครับได้มีการหยุดชะงักไป จากภาวะทางโภชนาการทางอาหารนะครับที่มันไม่เพียงพอ จากเดิมที่เธอตัวเล็กอยู่แล้วทำให้นัตสึมิไม่สามารถเติบโตได้มากกว่านี้อีกแล้ว จะเป็นคนที่ตัวเล็กแบบนี้ตลอดไป ซึ่งมันก็ทำให้ความภาคภูมิใจในตนเองภาพลักษณ์ของตนเองเนี่ยมันก็ไม่ดีครับแล้วก็รู้สึกไม่ดี จนทั้งในเหตุการณ์วันหนึ่งไม่กี่วันหลังจากที่นัตสึมิเริ่มเรียนในระดับมัธยมต้นแม่ของเธอพบว่าคนเป็นพ่อเนี่ยได้เสียชีวิตไปแล้วเมื่อแหล่งรายได้เดียวของคนเป็นแม่เนี่ยได้หายไปแม่ของเธอจึงเรียกร้องให้นัตสึมิทำทุกอย่างเท่าที่ทำได้รวมไปจนถึงการค้าประเวณีเลยทีเดียวเพื่อที่จะหาเงินมาให้กับคนเป็นแม่ให้ได้ นัตสึมิที่ได้ยินอะไรแบบนั้นเธอก็โกรธคนเป็นแม่มากคนเป็นแม่ที่มักจะดูถูกเธอว่าน่าเกลียดและเป็นคนที่รังเกียจเธอกลับมาเรียกร้องอะไรแบบนี้ตามความสะดวกของตนเองนัตสึมิจึงตอบกลับไปว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกเพราะว่าเธอน่าเกลียดเหมือนกับแม่ คนเป็นแม่ได้ยินแบบนั้นเนี่ยก็เริ่มโกรธเกรี้ยวเริ่มที่จะตะคอกแล้วก็ทำร้ายร่างกายนัตสึมิจนในขณะนั้นเองมิโอะก็ปรากฏตัวขึ้นและเสนอพลังให้กับนัตสึมิ ด้วยความสิ้นหวังที่จะเอาชีวิตรอดนัตสึมิจึงยอมรับพลังและได้เปลี่ยนร่างตัวเองให้กลายเป็นภูต เมื่อนัตสึมิรับรู้ถึงพลังของตัวเองในฐานะของภูตแล้วนัตสึมิก็ได้เปลี่ยนแม่ของเธอนะครับให้กลายเป็นกบเพื่อตอบโต้ก่อนที่นัตสึมิจะเหยียบคนเป็นแม่ที่เป็นกบอยู่นั้นเธอหยุดความคิดที่จะฆ่าแม่ของตนเองแล้วก็ได้หนีออกจากบ้านในที่สุดครับ แล้วเช่นเดียวกับภูตส่วนใหญ่ นัตสึมิมักจะปรากฏตัวบนโลกนะครับผ่านอากาศสั่นไหวแต่อย่างไรก็ตามบางครั้งเธอก็ปรากฏตัวอย่างเงียบๆโดยที่ไม่ทำให้เกิดอากาศสั่นไหวโดยมันเป็นการบอกเป็นนัยว่านัตสึมิเนี่ยเรียนรู้ที่จะควบคุมเวลาและควบคุมวิธีนะครับในการปรากฏตัวของเธอการปรากฏตัวเงียบๆนี้มันอาจจะมีเหตุผลนะครับในเรื่องของการที่ไม่อยากให้ใครสนใจเธอหรืออาจจะไม่อยากให้ใครเนี่ยมองเธอว่าน่าเกลียดด้วย และนัตสึมิก็ได้ใช้พลังในการเปลี่ยนแปลงของเธอนั้นในการเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับให้กลายเป็นตัวตนในอุดมคติซึ่งจะเป็นหญิงสาวสวยในวัย 20 ต้นๆด้วยรูปลักษณ์ที่มีความสวยงามและมีร่างกายอันสมบูรณ์แบบที่สามารถดึงดูดความสนใจของใครๆได้ แต่ถึงแม้เธอจะสร้างตัวตนในอุดมคติขึ้นมาแต่ลึกๆในใจแล้วเธอยังต้องการให้ใครสักคนหนึ่งเนี่ยจดจำตัวตนที่แท้จริงของเธอเอาไว้ครับ นี่คือเบื้องหลังของน้องนัตสึมินั่นเอง แล้วตอนที่นัตสึมิปรากฏตัวครั้งแรกในซีรีส์เธออยู่ในสวนสนุกร้างนอกเมืองเทงกุซึ่งตอนนั้นเธอได้พบกับชิโดพวกเขาทั้งสองได้มีการพูดคุยกันเล็กน้อยและบรรยากาศก็กำลังไปได้ด้วยดีแต่แล้วจังหวะที่กำลังเข้าด้ายเข้าเข็มอยู่นั้นก็ถูกขัดจังหวะโดย AST เมื่อ AST มาถึงนั้นพวกเขาก็เริ่มโจมตีและจู่โจมนัตสึมิแต่การจู่โจมครั้งนี้ของ AST ก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรกับนัตสึมิเลยเนื่องจากเธอเปลี่ยน AST และอาวุธของพวกเขาเนี่ยให้กลายเป็นสิ่งมีชีวิตและสิ่งของแบบการ์ตูนแต่อย่างไรก็ตาม มันก็ได้มีปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับเมื่อ missile อันนึงเนี่ยระเบิดใกล้ๆจุดที่นัตสึมิแล้วก็ชิโดยืนอยู่ด้วยความตกใจทำให้นัตสึมิปลดปล่อยพลังในการเปลี่ยนแปลงของเธอออกมาชั่วคราวและมันทำให้ชิโดต้องปิดตานะครับเนื่องจากแสงที่ปล่อยออกมาจากนัตสึมิและเมื่อชิโดมองเห็นอีกครั้ง นัตสึมิก็โกรธชิโดมากเพราะเธอคิดว่าชิโดเนี่ยมองเห็นความลับของเธอซึ่งในความเป็นจริงแล้วชิโดไม่เห็นอะไรเลยและนัตสึมิก็ได้ออกจากที่เกิดเหตุอย่างรวดเร็วแล้วก็ได้มีการขู่ชิโดด้วยนะครับที่รู้ความลับของเธอจนในวันรุ่งขึ้นนัตสึมิเปลี่ยนร่างเป็นชิโดและก็ได้ไปโรงเรียน แล้วก็เป็นจังหวะบังเอิญมากๆเลยที่ชิโดเนี่ยก็มีบางอย่างต้องทำแล้วก็ไปโรงเรียนสายทำให้มันก็เข้าแผนกับนัตสึมิพอดีเลยนัตสึมิในร่างชิโดก็แสดงความปั่นป่วนทั่วโรงเรียนเลยที่เธอรังควานทุกคนนะครับที่รู้จักชิโด ในการทำลายภาพลักษณ์ของชิโดแล้วก็ชื่อเสียงของชิโดนั่นเองแต่แล้วการทำลายชื่อเสียงของชิโดก็ได้สิ้นสุดลงเมื่อโทกะแล้วก็โอริกามิได้ค้นพบว่านัตสึมิเนี่ยเป็นชิโดตัวปลอม นัตสึมิเมื่อโดนจับได้เธอก็โกรธอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ได้ออกจากที่เกิดเหตุทันทีแล้วก็ได้มีการข่มขู่ชิโดอีกครั้งด้วยว่าจะเอาคืน จากนั้น5วันต่อมานัตสึมิก็ส่งจดหมายไปที่บ้านของชิโดในการท้าทายให้ชิโดเล่นเกมซ่อนหาในรูปแบบที่บิดเบี้ยวโดยจุดประสงค์ของเกมก็คือให้ชิโดค้นหาว่านัตสึมิเนี่ยเปลี่ยนร่างเป็นคนไหนถ้าชิโดล้มเหลวแล้วก็ตอบผิดบุคคลคนนั้นรอบตัวชิโดก็จะหายไปเรื่อยๆในระหว่างที่เกมกำลังดำเนินไป นัตสึมิเฝ้าดูอย่างเพลิดเพลินนะครับในขณะที่ชิโดเนี่ยหัวปั่นป่วนเลยทีเดียวจนในท้ายที่สุดชิโดก็รู้ว่านัตสึมิเนี่ยเปลี่ยนร่างเป็นใครทำให้ผลของเกมซ่อนหาเนี่ยก็ได้หมดไปด้วยและสิ่งที่เกิดขึ้นอีกอย่างก็คือหลังจากที่ผลของพลังได้มีการหมดลงร่างที่แท้จริงของนัตสึมิก็ได้มีการเปิดเผยทำให้เธอโกรธเกรี้ยวมากกว่าเดิมแล้วก็โต้ตอบอย่างรุนแรงมากกว่าเดิม แล้วก็หลายวันถัดมานัตสึมิใช้พลังของเธอนะครับในการคุกคามชิโดและพยายามทำให้ชิโดเนี่ยกลายเป็นอาชญากรในช่วงเวลานั้นนัตสึมิคาดว่าชิโดเนี่ยต้องมีองค์กรขนาดใหญ่แน่ๆเลยที่คอยสนับสนุนเขาอยู่ แต่แล้ว DEM เนี่ยก็ได้เข้ามาจู่โจมนัตสึมิเอเรนและพรรคพวก DEM นั้นได้สร้างความเสียหายนะครับให้กับนัตสึมิทำให้นัตสึมิเนี่ยได้รับบาดแผลเลยทีเดียวก่อนที่เอเรนจะจัดการกับเธอได้สำเร็จในช่วงเวลานั้นนัตสึมิได้มีการสับสนในใจว่าทำไมพวกเขาเนี่ยถึงมาช่วยเธอก่อนที่เธอเนี่ยจะได้หมดสติไป นัตสึมิตื่นขึ้นมายังสถานที่นะครับที่ถูกควบคุมโดยองค์กรลาตาทอสแต่ก็เนื่องจากบาดแผลของเธอนะครับทำให้เธอไม่สามารถใช้พลังในการหลบหนีได้ทำให้นัตสึมิต้องอดทนกับปฏิสัมพันธ์แล้วก็เหตุการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้นรอบตัวของเธอจนในที่สุดเมื่อพลังของเธอนะครับมีเพียงพอนัตสึมิก็เปลี่ยนร่างของตนเองแล้วก็หนีออกจากสถานที่นั้นนัตสึมิได้เปลี่ยนร่างเป็นทั้งโคโทริแล้วก็ได้เปลี่ยนร่างเป็นทั้งลูกอม นัตสึมิที่อยู่ในร่างของลูกอมนะครับที่อยู่กับชิโดนั้นเธอก็ได้มองดูชิโดในขณะที่ชิโดเนี่ยพยายามตามหาเธอและนัตสึมิก็รู้สึกบางอย่างภายในใจขณะที่เธอสังเกตชิโดว่าชิโดพยายามอย่างดีที่สุดในการตามหาเธอให้ได้ และเธอก็ได้สังเกตเห็นว่าชิโดเนี่ยไม่ได้หลบหนีเมื่อมีสัญญาณเตือนนะครับที่ดังขึ้นเมื่อมีวัตถุขนาดใหญ่นะครับที่กำลังตกลงมาจากฟ้า แต่แล้วเมื่อชิโดตกอยู่ในอันตรายแล้วก็ไม่มีใครสามารถช่วยเขาได้นัตสึมิก็ปรากฏตัวขึ้นนะครับโดยที่ไม่เต็มใจแล้วก็ช่วยเหลือชิโดการต่อสู้ยังคงดำเนินต่อไปเรื่อยๆแต่ด้วยความพยายามร่วมกันระหว่างนัตสึมิชิโดแล้วก็โทกะทำให้พวกเขาสามารถทำลายดาวเทียมและสามารถกอบกู้เมืองได้ หลังจากการต่อสู้และได้มีการเคลียร์ใจแล้วก็ชื่นชมกันนัตสึมิก็ได้ร้องไห้กับสิ่งที่เธอเคยทำและได้มีการขอโทษขอโพยคนอื่นๆไป ขณะที่ทุกคนกำลังมุ่งหน้ากลับไปที่ลาตาทอส นัตสึมิก็ได้ดึงชิโดไปยังจุดๆหนึ่งนะครับที่เด็กผู้หญิงคนอื่นๆเนี่ยมองไม่เห็นและนัตสึมิก็ได้มีการจูบชิโดทำให้พลังของเธอในฐานะของภูตก็ได้ถูกผนึกไป หลังจากที่นัตสึมิถูกปิดผนึกพลังแล้วเธอต้องการตอบแทนชิโดแล้วก็ภูตคนอื่นๆที่ช่วยเหลือเธอแต่ก็เนื่องจากนิสัยชอบคิดมากของเธอทำให้เธอเนี่ยมีอารมณ์ที่แปรปรวนซึ่งมันจะทำให้นัตสึมิกลับมาเป็นร่างผู้ใหญ่อีกครั้ง มันเลยส่งผลให้นัตสึมิชอบแกล้งชิโด และแกล้งคนอื่นๆนะครับในร่างที่เป็นผู้ใหญ่ของเธอด้วย นี่ก็เป็นบทบาทแล้วก็พื้นหลังคร่าวๆนะครับของนัตสึมินั่นเองเนาะส่วนบทบาทหลังจากนี้ของเธอนะครับก็ตรงตามฉบับของอนิเมะเลยที่จะมีทั้งเหตุการณ์นะครับในการแกล้งคนนั้นแกล้งคนนี้ มีการเปลี่ยนร่างของคนนั้นนะครับให้กลายเป็นผู้ใหญ่มีการใช้พลังในการต่อสู้เอ่ยมีทั้งเหตุการณ์นะครับในการเขียนการ์ตูนเอ่ยในการทำช็อกโกแลตต่างๆนานาเอ่ย ที่นัตสึมิเนี่ยถือว่าเป็น key หลักเลยนะครับเนื่องจากเธอเนี่ยเป็นหญิงสาวที่มีความสามารถอะเนาะ ซึ่งทุกคนเนี่ยก็สามารถติดตามเรื่องราวของนัตสึมิได้นะครับในตลอดทั้งซีรีส์เลย ในส่วนของรูปร่างของนัตสึมินั้น นัตสึมิจะมีผมแล้วก็ดวงตาสีมรกตที่มีความเข้ากันในตอนแรกเธอปรากฏตัวในร่างของผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงรูปร่างผอมเพรียวซึ่งน่าจะอายุประมาณ20ปีที่ร่างนี้เธอจะมีรูปร่างที่โค้งมนและสวมกางเกงรัดรูปทั้งตัวที่มีความสีม่วงและกึ่งโปร่งใสเครื่องแต่งกายของเธอจะประกอบไปด้วยเสื้อคลุมหมวกแม่มดแล้วก็มีปีกค้างคาวซึ่งโดยรวมแล้วรูปร่างนี้เนี่ยจะมีหน้าตานะครับที่ดูคล้ายคลึงกับแม่มดที่มีความฉูดฉาดและในร่างผู้ใหญ่นี้ส่วนสูงของเธอนะครับระบุไว้ที่170เซนติเมตรและขนาดร่างกายทั้ง3ก็คือ94 62แล้วก็90ครับส่วนรูปร่างที่แท้จริงของเธอนั้นเธอจะเป็นเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆซึ่งจะมีผมแล้วก็ผิวที่ไม่ค่อยเรียบร้อยสักเท่าไหร่ทำให้ชิโดแล้วก็สาวๆคนอื่นๆเนี่ยพยายามเปลี่ยนโฉมของเธอแปลงโฉมของเธอนะครับทำให้เธอมีความมั่นใจมากขึ้นส่วนอาภรณ์ภูตของนัตสึมินั้นมันจะไม่ค่อยแตกต่างจากร่างผู้ใหญ่มากนักแต่แค่จะเป็นในไซส์นะครับที่มีความหดเล็กลงจะมีผ้าคลุมไหล่ที่มีการตกแต่งด้วยรูปดาวจะมีกระโปรงที่สั้นแล้วก็มีหมวกแม่มดขนาดใหญ่แล้วก็มีมรกตต่างๆที่ติดทั่วทั้งร่างกายส่วนสูงของนัตสึมิในร่างที่แท้จริงนั้นก็คือ144เซนติเมตรและขนาดร่างกายทั้ง3ก็คือ69 55แล้วก็70ครับ ส่วนบุคลิกภาพของนัตสึมินั้น บุคลิกของนัตสึมิที่เราสัมผัสได้ในตอนแรกก็คือเธอเป็นคนที่เกลียดตัวเองแล้วก็มองว่าตัวเองเนี่ยมีปัญหานะครับทางสรีระทำให้เธอรับรู้ทุกสิ่งทุกอย่างในแง่ลบแล้วก็มีแนวโน้มที่จะอิจฉาคนอื่นนะครับที่มีใบหน้าแล้วก็รูปร่างที่น่าดึงดูดแล้วก็มีความสวยงามซึ่งมันเป็นสิ่งที่เธอไม่มี แล้วเรเน่ก็คาดว่านิสัยและก็บุคลิกของนัตสึมินี้มันมาจากประสบการณ์ในอดีตบนโลกของเธอทำให้เธอมีความคิดแล้วก็จิตใจที่มีความบิดเบี้ยวจนส่งผลทำให้เธอแสดงในด้านที่ไม่ดีออกมาแล้วก็มีบุคลิกที่ซุกซน และในการที่เธอปลอมแปลงร่างกายของตัวเองให้กลายเป็นผู้ใหญ่นั้นมันก็เป็นการบ่งชัดว่าเธอเนี่ยไม่มีความมั่นใจในตัวเองเลยมองว่าตัวเองไม่น่ารักมองว่าตัวเองไม่สวยจนถึงขั้นที่ว่าต้องสร้างตัวตนในอุดมคติขึ้นมาเลยทีเดียว แต่อย่างไรก็ตามนะครับ นิสัยที่แท้จริงของนัตสึมิเนี่ยก็คือการเป็นเด็กขี้สงสัยแล้วก็เป็นเด็กที่ต้องการความสนใจนะครับในลักษณะต่างๆเช่นฉันเนี่ยอยากให้คนอื่นสังเกตเห็นฉันอยากได้รับการยกย่องฉันอยากเป็นคนที่ได้รับการยอมรับ ฉันอยากเป็นที่ชื่นชอบของใครหลายๆคน มันก็เป็นนิสัยของเด็กปกติทั่วไปนะครับที่มีความไร้เดียงสาหลังจากที่นัตสึมิผูกมิตรกับชิโดแล้วก็เหล่าภูตแล้วถึงแม้นัตสึมิเนี่ยจะยังคงไม่มั่นใจในรูปร่างที่แท้จริงของตนเองแต่เธอก็สบายใจกับตัวเองมากขึ้นนะครับเมื่อเทียบกับเมื่อก่อนถึงแม้จะยังคงมองโลกในแง่ร้ายแล้วก็มีสภาพจิตใจที่อ่อนแอแต่เธอก็ยังรู้สึกขอบคุณทุกๆคนที่ส่งเสริมคุณค่าให้กับตัวเองทำให้เธอมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นแล้วก็เห็นคุณค่าในตัวของตัวเองครับ นี่คือในเรื่องของนิสัยและก็บุคลิกภาพของนัตสึมินั่นเองเนาะ ต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของพลังและความสามารถของนัตสึมิกัน ในฐานะที่นัตสึมิเป็นภูตแห่งการเปลี่ยนแปลง พลังของนัตสึมิจึงเป็นภัยคุกคามสารพัดประโยชน์ จะเป็นพลังแห่งจินตนาการที่ไร้ขอบเขตเลยก็ว่าได้ ด้วยพลังของเธอนี้ นัตสึมิสามารถเปลี่ยนแปลงอาวุธที่อันตราย ให้กลายเป็นสิ่งที่ไม่เป็นอันตราย และกลายเป็นเรื่องตลกขบขันได้ และเธอยังสามารถเปลี่ยนร่างเป็นใครก็ได้ หรือสามารถทำให้บุคคลเนี่ยเปลี่ยนเป็นแบบไหนก็ได้ และก็ยังไม่เพียงแค่นั้น นอกจากความสามารถในการเปลี่ยนแปลงปลอมแปลงแล้วเนี่ย นัตสึมิยังมีพลังในการคัดลอกอีกด้วยครับ ที่มันทรงพลังขนาดที่ว่าสามารถคัดลอกพลังของทูตสวรรค์ได้เลยทีเดียว พลังทูตสวรรค์ประจำตัวของนัตสึมิก็คือทูตสวรรค์ฮานิเอล
ハニエル。ハニエル。
ฮานิเอลหรือว่าแม่มดแห่งการปลอมแปลงโดยเป็นทูตสวรรค์อาวุธในรูปแบบของไม้กวาด ฮานิเอลจัดได้ว่าเป็นทูตสวรรค์ระดับ Double A ที่ตัวไม้กวาดนี้มีความสามารถที่หลากหลายทั้งในการขี่นะครับในการบินด้วยความเร็วสูง และยังมีพลังในการเปลี่ยนแปลงที่สามารถเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวของผู้ใช้เนี่ยให้กลายเป็นสิ่งใดก็ได้ และทูตสวรรค์ฮานิเอลของนัตสึมิยังมีความสามารถพิเศษในการส่งสิ่งต่างๆนะครับไปยังมิติผ่านกระจกได้ ที่เป็นความสามารถที่คล้ายคลึงกับเงาของกุรุมิเลย ที่ในมิติส่วนตัวของนัตสึมินั้น สิ่งของหรือว่าวัตถุต่างๆเนี่ยจะถูกทำให้อยู่ในสภาวะหยุดชะงักไป และทูตสวรรค์ฮานิเอลยังมีความสามารถในการก๊อปปี้ด้วย ก็คือความสามารถคาริโดสโคปหรือว่าแสงสว่างกระจกแห่งการเปลี่ยนแปลง คาริโดสโคปนี้เป็นพลังในการก๊อปปี้ที่สามารถก๊อปปี้พลังทูตสวรรค์ของคนอื่นๆได้ แต่ว่าการก๊อปปี้พลังนี้ พลังที่คัดลอกมานี้จะมีอานุภาพนะครับที่น้อยกว่าพลังทูตสวรรค์ดั้งเดิม แต่ถึงแม้พลังแล้วก็อานุภาพเนี่ยจะน้อยกว่าต้นฉบับ แต่มันจะมีข้อดีตรงที่ว่าฮานิเอลเนี่ยสามารถก๊อปปี้นะครับแล้วก็บันทึกไว้ในสำเนาได้ ที่สามารถก๊อปปี้แล้วก็เปลี่ยนแปลงพลังที่ได้มีการบันทึกไว้ตอนไหนก็ได้ นี่คือพลังของทูตสวรรค์ฮานิเอลแล้วก็พลังของนัตสึมินะครับในฐานะภูต แต่ว่าตัวของนัตสึมิเนี่ยจะมีความสามารถอื่นๆด้วยนะครับ อย่างเช่นนัตสึมิเนี่ยเป็นนักแสดงที่มีความยอดเยี่ยม ซึ่งเธอเกือบที่จะลอกเลียนแบบบุคลิกนิสัยนะครับของคนที่เธอเปลี่ยนร่างได้อย่างสมบูรณ์แบบ ที่เมื่อเธอแอบอ้างว่าเป็นใครเนี่ยเธอก็จะมีความที่เหมือนแบบเหมือนมากๆเลย และนัตสึมิก็ยังเป็นนักวาดการ์ตูนนะครับที่มีทักษะที่สูง ที่นัตสึมิสามารถเขียนมังงะและก็วาดมังงะได้อย่างเป็นมืออาชีพ ซึ่งทักษะทางด้านการ์ตูนของนัตสึมินั้น มันมีความยอดเยี่ยมมากจนขนาดที่ว่าเนียเนี่ยซึ่งเป็นนักวาดการ์ตูนมืออาชีพ ได้มีการเสนองานให้กับนัตสึมิเป็นผู้ช่วยของเธอเลย ส่วนทักษะอื่นๆเนี่ยก็จะมีประปรายนะครับทั้งในเรื่องของความรู้ ทักษะการทำอาหารบ้างนะครับนี่คือพลังและความสามารถต่างๆของนัตสึมินั่นเอง ต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูความสัมพันธ์ของนัตสึมิกับตัวละครอื่นๆกันดีกว่าว่ามีความสัมพันธ์ในรูปแบบไหนกันบ้างครับ ความสัมพันธ์ที่ 1 ก็คือ ครอบครัวที่ไม่ได้มีการเปิดเผยออกมา นัตสึมิเติบโตมาด้วยแม่นะครับที่ชอบทารุณ ซึ่งมักจะทำให้เธออดอยาก และดุด่าเธอตลอดเวลา นัตสึมิกลัวคนเป็นแม่มากและบ่อยครั้งเธอก็ถูกทารุณกรรมและถูกทิ้งให้จมอยู่กับความกลัวแต่อย่างไรก็ตามนัตสึมิยังคงโหยหาความรักจากแม่ของเธออย่างสิ้นหวังคนเป็นแม่ไม่เคยสนใจนัตสึมิเลยว่านัตสึมิจะอยู่หรือว่าจะตายคนเป็นแม่ต้องการนัตสึมิก็เพื่อเงินเท่านั้นเองที่เธอบังคับให้นัตสึมิเนี่ยออกไปหาตังค์ซึ่งมันร้ายแรงขนาดที่ว่าบังคับให้นัตสึมิเนี่ยไปเป็นโสเภณีเลยทีเดียวเนาะ ก็ถ้าพูดตามตรงแล้วถ้าหากมิโอะนะครับไม่มาช่วยนัตสึมิในการเปลี่ยนให้นัตสึมิเนี่ยได้กลายเป็นภูตนัตสึมิก็คงได้ตายไปแล้วนะครับจากอาการอดอยากแล้วก็จากอาการที่แม่ทารุณความที่มีครอบครัวระยำส้นตีนแบบนี้นะครับทำให้นัตสึมิเนี่ยเติบโตมาอย่างบิดเบี้ยว ความสัมพันธ์ที่2อิสึกะชิโดแม้ว่าในตอนแรกนัตสึมิจะมีความสัมพันธ์ในเชิงของความเกลียดชังนะครับกับชิโดฝ่ายเดียวแต่ว่าในปัจจุบันนัตสึมิสงบลงแล้วก็มีความรู้สึกรักใคร่ต่อชิโดชิโดได้มีการบอกว่ารูปร่างที่แท้จริงของเธอนั้นน่ารักทำให้นัตสึมิเปิดใจต่อชิโดมากขึ้นเรื่อยๆและนัตสึมิก็ยังคงแกล้งชิโดเป็นประจำเลยในรูปแบบของการแกล้งเล่นแบบเด็กๆแต่นั่นก็เป็นการพิสูจน์ว่านัตสึมิเนี่ยมีความรู้สึกดีๆนะครับต่อชิโด ความสัมพันธ์ต่อไปก็คือฮิเมกาวะ โยชิโนะทั้งสองคนนะครับกลายเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเนื่องจากมีบุคลิกที่คล้ายคลึงกันแล้วก็มีความจริงที่ว่าทั้งสองคนเนี่ยไม่ได้ไปโรงเรียนแล้วก็อยู่บ้านด้วยกัน นัตสึมิทั้งปกป้องโยชิโนะและบางครั้งก็มักจะซ่อนตัวข้างหลังโยชิโนะด้วยซึ่งโดยรวมแล้วนัตสึมิมักจะประทับใจนะครับกับความมีน้ำใจของโยชิโนะและก็มองโยชิโนะว่าเป็นเทพธิดาที่มีความสวยงามแล้วก็น่ารัก นี่คือตัวอย่างความสัมพันธ์ของนัตสึมินะครับตัวละครอื่นๆในซีรีส์ต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะเพิ่มเติมส่วนเสริมแล้วก็เรื่องต่างๆนะครับที่มีความเกี่ยวข้องกับนัตสึมิกันว่ามีเรื่องอะไรกันบ้างครับส่วนเสริมเรื่องที่1ชื่อของนัตสึมิสะท้อนถึงรูปแบบนะครับในการเป็นผู้ของเธอโดยชื่อนัตสึมิจะมีอักษรหมายเลข7นะครับภายในชื่อซึ่งมันก็จะหมายถึงเซฟิร่าลำดับที่7นะครับบนต้นไม้แห่งชีวิตโดยจะมีความเกี่ยวข้องกับชัยชนะและก็นิรันดร์ส่วนเสริมเรื่องที่2คำว่านัตสึมิสามารถออกเสียงได้ว่าบาป7ประการซึ่งเป็นการอ้างอิงถึงบาปมหันต์7ประการนะครับในเทววิทยาคริสเตียนก็คือคำว่านัตสึมิกับนานัตสึเนี่ยมันมีความใกล้เคียงกันครับ ส่วนเสริมเรื่องที่3กระจกในฮานิเอลของนัตสึมิได้รับแรงบันดาลใจมาจากฮิมิสึโนะโอโกจังซึ่งเป็นมังงะสาวน้อยเวทมนต์ที่ตัวเอกมียศถาบรรดาศักดิ์และมีความสามารถในการเปลี่ยนตัวเองนะครับด้วยกระจกวิเศษได้ส่วนเสริมเรื่องที่4นามสกุลของนัตสึมิอย่างเคียวโนะมันจะมีคันจินะครับที่แปลว่ากระจกแล้วก็สนามครับ ส่วนเสริมเรื่องที่5ชื่อทูตสวรรค์ของนัตสึมิอย่างฮานิเอลฮานิเอลนะครับจะหมายถึงความยินดีของพระเจ้าหรือแม้กระทั่งพระคุณของพระเจ้าหรือผู้ที่ได้เห็นพระเจ้าครับส่วนเสริมเรื่องที่6ชื่ออาภรณ์ภูตของนัตสึมิอย่างอโดไนซาโบสมันจะแปลว่าพระเจ้าจอมโยธาและมันยังเป็นวลีในภาษาฮีบรูนะครับในคัมภีร์ไบเบิลที่สรรเสริญพระเจ้าด้วยส่วนเสริมเรื่องที่7สิ่งที่นัตสึมิชื่นชอบมากที่สุดนะครับก็คือมุมห้องในขณะที่สิ่งที่เธอชอบน้อยที่สุดเนี่ยก็คือกิจกรรมแบบกลุ่มครับส่วนเสริมเรื่องที่8ในฐานะตัวแทนทางหายนะของมนุษย์นัตสึมิเป็นตัวแทนของหายนะทางออนไลน์ครับ ส่วนเสริมเรื่องสุดท้าย ชื่อของนัตสึมินะครับในการเล่นคำโกโรวาเซภาษาญี่ปุ่นเนี่ยมันจะมีการสะกดเป็นตัวเลขนะครับก็คือเลข723ซึ่งเลข7ก็คือนานะ สึก็คือ2มิก็คือ3แล้วก็ถ้าหากเราใช้ตัวเลขแรกนะครับเป็นเดือนและใช้ตัวเลข2ตัวหลังนะครับเป็นวันมันก็จะตรงกับวันเกิดของนัตสึมิพอดีเลยนะครับก็คือวันที่23เดือน7ครับ นี่ก็คือส่วนเสริมแล้วก็เรื่องราวต่างๆนะครับของน้อง Kyouno Natsumi นะครับ ก็ข้อมูลในคลิปนี้นะครับถ้าหากมีส่วนผิดพลาดประการใดหรือว่ามีส่วนที่ผมตกหล่นยังไงต้องขอกราบมาที่นี้ด้วยนะครับตัวละครตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครนะครับที่มีความน่ารักนะเป็นตัวละครสายโลลิน่ารักเลยทีเดียวใครหลายคนที่เป็นหมีเนี่ยก็คงชื่นชอบโลลิประมาณนี้ทั้งนั้นแหละก็ในคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับที่ลงในช่องของ BasSenpai นั่นเองแล้วเจอใหม่คลิปหน้านะครับผมว่าจะเป็นคลิปอะไรประเด็นเรื่องไหนซีรีส์เรื่องอะไรตัวละครจากอนิเมะเรื่องอะไรเนี่ยก็ฝากติดตามด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน บ๊ายบายครับ